สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา อัปเดตงาน อินโนวานะครับ เป็นงานทำสีทั้งคันเลยนะครับผม บอดี้สวยมากนะครับสำหรับรถคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ เป็นหน้าแชมป์นะครับผม อินโนวาหน้าแชมป์นะครับ ขัดสีดีมากนะครับ ขัดพื้นจนแบบ พวกแลกเกอร์พวกสีเดิมตายให้หมดนะครับ ก็ เราค่อยลงสีพื้นอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นงาน 2K ทุกระบบเลยนะครับผมสีพิเศษนะครับขาวมุกนะฮะคันนี้นะครับ นี่นะครับ บางมากนะครับพี่น้องนะครับ นะครับบางมากนะครับผมไม่มีหนาเลยนะครับ พี่น้องบางมากนะครับ ขัดสีดีมากนะอันนี้เป็นงาน สำหรับคันนี้ค่อนข้างจะใจเย็นนะครับสำหรับช่างต้นนะครับทำออกมาดีนะครับ ก็ รอชมต่อไปนะครับ เราปิดสนิทเลยนะฮะ ครับ งานพื้นงานนะฮะค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะครับ ออกมาสวยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะครับ ไม่มีชนไม่มีสะกิดเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ครับ สวยนะครับคันนี้นะครับ พี่น้องสวยมากนะครับ บางเดิมทั้งคันเลยนะครับ รายละเอียดเก็บงานดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กว่าจะได้อันนี้ทำมาหลายวันแล้วนะครับ ผมสำหรับอินโนวานะครับ กว่าจะได้นะฮะ ครับ บรรยากาศผมก็อยู่ตามทุ่งเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อวานนี้ไปซื้อรถมาหนึ่งคันก็ขอบคุณ FC ทางบึงกาฬนะครับ ได้สั่งปิดจองไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัว G นะครับ เข้ามาประมาณอีก 2-3 วันนะครับเป็นตัว G นะครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่ดูคลิปนี้นะฮะ ก็รอชมนะครับตัว G นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม ก็ผมจะไปรับมาอีกวันสองวันนะครับ นี่นะครับ เป็นงานอินโนวาบอดี้ใหญ่นะครับ สำหรับพี่น้องที่มีครอบครัวเยอะๆนะครับ เป็นรถหลายที่นั่งนะครับตัวนี้นะครับ สวยหรูนะครับคันนี้สวยนะครับ หากพี่น้องชื่นชอบนะครับ ก็โทรมาสั่งได้นะครับ ราคาตั้งไว้ที่ 159,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ คุ้มค่านะครับผมนะฮะไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องไปเป็นหนี้ใครนะฮะ ซื้อไปเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ นี่นะฮะ คันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับเพราะรถต้นทุนมาสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ บอดี้สวยพี่น้องนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้เป็นมันจะเป็นเคสซี เคสซีของวีโก้นะครับเป็นเคสซีตัวเดียวกันกับวีโก้นะครับ ช่วงล่างวีโก้นะครับขับหลังนะครับตัวนี้นะครับ ขับดีมากนะครับผมขับดีมากพี่น้องได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นน้ำมันกับ LPG ระบบสมบูรณ์มากนะครับนะฮะสมบูรณ์มากเกียร์นิ่มแบตเตอรี่ใหม่หม้อน้ำใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับ พี่น้องชื่นชอบต้องการก็โทรมาสอบถามกันที่ 0933736126 นะครับ อินโนวานะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้ กว่าจะได้งานออกมาขนาดนี้ก็หลายวันอยู่นะครับเพราะช่างเรา ของนี้ช่างต้นนะครับทำคนเดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับดูคลิปดูโฆษณาให้จบ ตั้งแต่ผมทำโฆษณามาก็ รายได้ไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเพราะคนเข้าดูน้อยนะครับผมส่วนมากจะไม่กดไลค์ให้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามากรุณาดูคลิปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอความอนุเคราะห์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ท่านจะไม่ต้องการท่านจะได้สำหรับว่าถ้าผมมีคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าผมมีคลิปใหม่ๆพี่น้องที่กดติดตามก็จะได้ดูทุกคลิปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังนะครับ บางคันก็ลงไปหลายเดือนหลายปีนะครับพี่น้องก็โทรมาสอบถามกันอยู่นะครับ พี่น้องดูการลงด้วยนะครับผมนะฮะบางครั้งก็ เป็นรถที่ขายไปแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับที่ 0933736126 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาต พักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ